การ generate ภาพจาก Midjourney เนี่ย โดยปกติเราก็จะใช้วิธีการพิมพ์เข้าไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราอยากจะ ได้ภาพร้านกาแฟ เราก็จะพิมพ์คาเฟ่เข้าไป ซึ่งภาพมันก็จะออกมา แล้วแต่เรา prompt แล้วมันก็ตีความจากคำสั่งของเรา แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีภาพอ้างอิงอยู่แล้ว อย่างเช่นเราไปถ่ายร้านกาแฟมาร้านหนึ่งแล้วต้องการที่จะให้มัน generate ภาพมาคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันตรงนั้นนะเราทำได้ไหมทำได้นะครับ โดยการที่คลิกตรงนี้นะครับ ถ้าบนเว็บนะ แล้วก็ choose a file หรือว่า drop file ไปตรงนี้ ก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการขึ้นมานะแต่นี้พี่เอาเลือกไว้แล้วนะครับ ก็จะมีมันมันก็จะเป็น library เลยนะ อันนี้เคยถ่ายที่ธรรมศาสตร์เอาไว้แล้วนะครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ลองดูแล้วกันอ่าเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ พอเราจะทำงานกับมันเราก็กำกับไปอีกทีนึงว่าคาเฟ่อ่ะ คาเฟ่แล้วให้มันเป็นภาพถ่ายนะครับ กราฟิกโอเคประมาณนี้โอเคสะกดผิดนิดหน่อยโอเคอ่ะแล้วก็กด enter เข้าไป ภาพของเราเนี่ยจะ มีการอ้างอิง อ่าที่ generate ออกมาเนี่ยครับ มีการอ้างอิงจากภาพต้นฉบับ ที่เราถ่ายมา เดี๋ยวดูนะครับ มันจะออกมาเป็นยังไง มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ภาพออกมา แทบจะ นะ เป็นแนวเดียวกับภาพถ่ายที่เราอัปโหลด ขึ้นไปเลยนะครับ ต้นทางก็จะเป็นแบบนี้อ่าอะไรแบบนี้นะครับ อันเนี้ยก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้เยอะเลยล่ะ แล้วมันก็ทำได้หลายวิธีด้วยนะครับ อย่างเช่นนะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เอาอีกวิธีหนึ่งให้ดู อย่างเช่นเรามีแมวภาพนี้เรา generate มาแล้วนะ เรา generate มาแล้ว เราต้องการให้มันเป็นตัวอ้างอิง เราก็เลือก use ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด image ตึ้งขึ้นมา อ่า มันก็จะเอาภาพนี้มาอ้างอิงละ ก็คือ cat ถ้าเราพิมพ์คำว่า cat ลงไป cat อ่าแล้วก็ enter ก็ได้ อ่า enter ก็ได้ มันจะอ้างอิงภาพนี้นะครับ เหมือนกับมันไปตีความภาพนี้ แล้วก็ ทำให้เป็นตัว image prompt ขึ้นมานะครับ generate ใหม่ขึ้นมา อ่า ได้ละ เห็นไหมครับ ก็เป็น cat ที่นั่งเหมือนกับคล้ายๆกับไอตัว ต้นฉบับที่เราเรียกมันขึ้นมานี่นะฮะนี่คือต้นฉบับนะครับ อันนี้ก็คือ cat นั่งมันจะไม่กระโดดไม่อะไรหรอก มันก็จะนิ่งๆ อาจจะเป็นสีนู่นนี่นั่น เราก็กำกับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะอ่าอันนี้ ทีนี้ Image Prompt เนี่ยยังมี คุณลักษณะพิเศษนะครับ บางครั้งที่เรา prompt เข้าไปแล้วมันไม่ได้อย่าง ที่ต้องการ อย่างเช่น เราเราไม่ใช้ Image Prompt เลยนะ เราสั่งว่า แก้วแตกนะครับ เราต้องการคำว่าแก้วแตกนะ ทีนี้ เดี๋ยวขอใส่นี้แล้วกันเป็น portrait mode กด enter เข้าไป broken glass ในใจเราอะคิดไว้แล้วว่าแก้วแตกก็คือแก้วแบบเนี้ยแตกนะครับ เดี๋ยวดูซิว่า Midjourney มันจะคิดเหมือนเราหรือเปล่า อ้าว ทำไมมันเป็นกระจกแตกซะล่ะ <laughs> บางรูปมีผู้หญิงขึ้นมาด้วย เอ่อ ก็ broken glass นี่ มันก็น่าจะ เอ่อ แก้วแตกไม่ใช่เหรอ อ่า เพราะว่ามันพ้องกันไง มันมีอะไรหลายอย่าง มันก็เลยไป อันนี้มันก็ถูก มันไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ image prompt เนี่ย มันก็จะเข้ามาช่วยนะ ช่วยยังไง อ่ะ เราเลือก เราใส่รูปทรงของแก้วอันนี้ลงไปเลยแล้วกัน อืม อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เห็นชัดๆ แล้วก็สั่งเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มาละ แก้วแตกจริงๆละ ก็เป็นแก้วจริงๆ แล้วก็เป็นแก้วในลักษณะที่เราอ้างอิงด้วย อ่า เห็นไหม โอเคนะ เข้าใจแล้วนะครับ เราสามารถใช้ image เพื่อที่จะไปกำกับไอ้ตัวนี้ได้ด้วยว่า เอ้ย ไม่ใช่แก้วธรรมดา ให้คือเป็น learning อะนะครับ ทีนี้ยังมีอีกนะครับ ไอ้ตัว image prompt เนี่ย มันจะมี image weight ก็หมายความว่าเราสามารถใส่ parameter ให้มันได้ ว่าจะให้ความสำคัญของไอ้ตัวภาพที่เราส่งขึ้นไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อืม อย่างเช่นนะครับ อ่ะ ลองดูอีกสักอันหนึ่ง เอาภาพเดิมเลย ภาพเดิมเลยนะครับ แล้วก็สั่ง broken glass แล้วเราสั่ง dash dash นะครับ I W ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า image weight จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม หนึ่ง คือ default นะครับ ถ้าเราสั่งที่ สาม ไอ้ตัว image weight เนี่ย มันจะค่อนข้างแบบว่า คือไม่ ไม่ยอมทำตาม prompt เราสักเท่าไหร่หรอก จะทำตามรูปภาพที่เราส่งขึ้นไป ลองดูก็ได้นะครับ สาม ปึ้ง อ่ะ แล้วเดี๋ยวอีกอันหนึ่งจะสั่งเป็น อ่า อ่า broken glass I W ครับ สั่งเป็นสักสองแล้วกัน อ่า โอเค น่ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ image weight สาม จะเห็นว่าแก้วไม่ค่อยแตกหรอกนะ <laughs> แก้วไม่ค่อยแตก เพราะว่ามันจะอ้างอิงที่รูปมากไง เพราะว่าค่ามันตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม ใช่ไหมครับ อันนี้เราใส่ image weight สาม เลย แก้วก็จะไม่ค่อยแตก แต่พอ สอง ปุ๊บแก้วจะเริ่มแตก เพราะว่ามันจะอ้างอิงไอ้คำที่เรา prompt ไปด้วยก็คือ broken glass นะครับ แต่ถ้าเรา image weight เท่ากับ ศูนย์ ก็จะเห็นว่ามันแตกเยอะเลย อ่ะ ลองดู ศูนย์ เลยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไง วิธีนี้นะครับก็ง่ายดี อืมสำหรับภาพอ้างอิงนะครับ เนี่ย อย่างที่บอกเราอัปโหลดมันขึ้นไปเลยนะ อะไรก็ได้ไปหามาเยอะแยะมากมายนี่ก็รูปพี่หาเองก็ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนหรอกนะรูปคนนะ แต่ถ้ารูปพวกสิ่งของอะไรพวกนี้จะค่อนข้างแม่น อ่ะ อันนี้ image weight ก็ได้นะครับ ลองลองดูลองดู man โอเค man แล้วก็ image weight เท่ากับ สาม ไปเลย อ่ะ ให้มันอ้างอิงหนักๆเลย ดูซิมันจะหน้าพี่หาวออกมาไหมในอันนี้อันนี้ศูนย์เห็นไหมครับ image weight เท่ากับศูนย์มันจะไม่ออกแก้ว อ่า มันจะไม่ออกแก้วก็เหมือนกับที่เรา มันจะใช้ไอตัวคำว่า broken glass ตรงๆเลย พอเข้าใจเนาะไม่ยากนะครับ image weight เดี๋ยวจะมี character reference แล้วก็ style reference ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อๆไป อืม เป็น man แต่ว่ามันจะบิดเบือนหน้าพี่หาวไปพอสมควร อันนี้ค่อนข้าง เอ่อ ก็ดูดีนะ แต่ว่ามันก็ดูอุดมสมบูรณ์ไปหน่อย <laughs> เพราะว่า Midjourney จะไม่ค่อยยอมให้เราเหมือนกับเอาหน้าคนจริง ๆ หรืออะไรเข้าไปทำในตัวมันนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแต่ว่ารูปหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวที่เราเป็นนะนะตอนเออรูปรูปต้นฉบับเรา โอเคครับ อันนี้คือ image weight นะครับ ลองทบทวนดู